ชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างจากต้นไม้ บางคนเติบโตแข็งแรงท่ามกลางความท้าทาย บางคนอ่อนแอเมื่อเจอแดดแรง ลมแรง หรือฝนกระหน่ำ แต่ไม่ว่าจะเป็นต้นไหน ทุกต้นต่างต้องผ่านฤดูที่เปลี่ยนไป วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับลุงชิด ชายชราผู้มีชีวิตเรียบง่าย เขาอาจไม่มีอะไรโดดเด่น แต่กลับยืนหยัดอยู่ได้อย่างสงบ ท่ามกลางปัญหา โดยไม่เคยโทษฟ้า โทษลม หรือใครเลย ติดตามเรื่องราวของเขาได้ในคลิปนี้ และถ้าคุณชอบเรื่องราวที่ให้แง่คิด และข้อธรรมแบบเรียบง่าย ฝากกดติดตามช่องรอบรู้ธรรมะด้วยนะครับ ช่องที่รวมเรื่องเล่าชีวิตจริง ข้อคิดลึกซึ้ง และธรรมะเข้าใจง่ายสำหรับทุกคนที่อยากใช้ชีวิตให้สงบ และมีความหมายมากขึ้น บ่ายวันหนึ่ง แดดร้อนจัดจนเงาแทบไม่มีเหลืออยู่บนลานวัด แต่มีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมเงาใต้ต้นโพธิ์ราวกับไม่ได้รู้สึกร้อนเลยสักนิด เขาชื่อว่าลุงชิด ชายวัย 70 ปีที่ชาวบ้านแถวนี้คุ้นหน้ากันดี ผิวคล้ำเกรียมจากแสงแดด เสื้อเชิ้ตเก่าปะชุนหลายจุด กางเกงผ้าขายาวสีซีด แต่ใบหน้าของเขากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ไม่เคยจาง แม้แววตาจะดูลึกซึ้งเกินวัย ลุงชิดมีชีวิตที่เรียบง่ายมาก ตื่นตั้งแต่ตี 4ต้มน้ำร้อน หุงข้าวกล้อง ปลูกผักข้างบ้านไว้กินเอง บางวันก็เก็บผักที่เหลือใส่ตะกร้าไม้ใบใหญ่ไปขายที่ตลาดนัดหมู่บ้าน ได้มากได้ยากก็ไม่เคยบ่น ได้10 บาทก็ยิ้ม ได้100 บาทก็ยิ้ม ไม่เคยได้ยินจากปากแกเลยว่าเหนื่อย หรือไม่ไหว ใครๆก็บอกว่าลุงแกใจเย็นเหลือเกิน แต่ถ้าได้ฟังเรื่องราวของเขาจริงๆ ใจของคนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ลุงชิดเคยมีครอบครัว ภรรยาเสียไปเมื่อ10 ปีก่อนเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ลูกชายคนเดียวก็ไปทำงานต่างจังหวัด ไม่เคยกลับมาเยี่ยม จดหมายที่เคยเขียนถึงก็ไม่ได้รับคำตอบมานานปี คนทั่วไปอาจเรียกว่านี่คือชีวิตที่น่าเศร้า แต่ลุงชิดกลับใช้ชีวิตทุกวัน ราวกับว่าเขามีทุกอย่าง มีคนเคยถามแกตรงๆว่า ลุง ไม่เหงาบ้างหรอ อยู่คนเดียวแบบนี้ ไม่มีใครให้พูดคุย ลุงยิ้มและพูดเบาๆว่า เหงาก็มีบ้าง แต่ต้นไม้มันก็ไม่พูด มันก็ยังยืนได้เหมือนกัน คำตอบของลุงทำให้คนฟังเงียบไปครู่หนึ่งแล้วก็ยิ้มตาม เพราะบางทีคำพูดง่ายๆเหล่านี้ กลับตรงใจคนเราที่สุด คนในหมู่บ้านเวลามีปัญหา มักจะมานั่งคุยกับลุงชิดใต้ต้นโพ บางคนก็ระบายเรื่องงาน บางคนทะเลาะกับแฟน บางคนเครียดเรื่องเงิน ลุงไม่เคยตัดสินใคร ไม่เคยบอกว่าใครผิดหรือถูก แกแค่ฟังแล้วพูดเพียงว่า มันก็เหมือนแดดตอนบ่ายนี่แหละ ร้อนแค่ไหนก็ต้องมีเงาสักมุมให้ใจได้พัก บางคนฟังแล้วอาจยังไม่เข้าใจ แต่พอกลับไปนั่งคิดเงียบๆคนเดียว ก็เริ่มรู้ว่าจริงของแก เราอาจจะไม่สามารถทำให้โลกเย็นลงได้ แต่เราสามารถหามุมเย็นให้ใจเราอยู่ได้ ลุงชิดเคยเล่าว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยทุกข์ เคยโกรธ เคยเสียใจเหมือนคนทั่วไป เคยโทษโชคชะตา โทษลูก โทษเมีย โทษฟ้า โทษดิน แต่วันหนึ่งเขาไปนั่งใต้ต้นโพต้นนี้ ตอนฟ้าแลบฝนตก เขามองดูต้นโพแล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาในใจว่า ทำไม ต้นไม้มันถึงไม่บ่น ไม่โกรธ ไม่หนีไปไหน ทั้งที่มันก็โดนแดดเผา โดนลมตี โดนฝนสาดเหมือนเรา วันนั้นเขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมด หยุดโทษคนอื่น และเริ่มหัดยอมรับทุกอย่างที่เข้ามา ไม่ได้หมายถึงยอมแพ้นะ แต่ยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็เป็นธรรมชาติของชีวิต ทุกวันนี้แม้จะมีเพียงชีวิตเรียบง่าย บ้านไม้เก่า แต่อยู่กับต้นโพต้นเดิม แดดร้อนเหมือนเดิม ลมแรงเหมือนเดิม แต่ใจของลุงชิดกลับไม่เหมือนเดิม ใจที่เคยร้อนรุ่ม วันนี้กลับเย็น ใจที่เคยโกรธเกลียด วันนี้กลับอ่อนโยน ใจที่เคยอยากได้ วันนี้กลับรู้จักพอ ลุงชิดอาจไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่เขามีสิ่งที่หลายคนตามหาแทบทั้งชีวิต นั่นคือความสงบ
บ่ายวันหนึ่ง ท่ามกลางลมร้อนและเสียงจักจั่นร้องระงม มีร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามายังลานวัด เขาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นโพ แล้วค่อยๆทิ้งตัวนั่งลงข้างๆลุงชิด เขาชื่อว่าก้อง อายุประมาณ 20 กลางๆ แต่งตัวเรียบง่าย สวมเสื้อยืดกางเกงยีนส์ สีหน้าเขาดูเหนื่อยล้า ไม่ใช่แค่เหนื่อยกาย แต่เป็นความเหนื่อยใจที่เห็นได้ชัด ก้องเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามเบาๆว่า ลุง ลุงเคยรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่มีค่าไหมครับ ลุงชิดไม่ได้ตอบทันที แกแค่ยิ้มเล็กๆ แล้วหันไปมองใบโพธิ์ที่ปลิวลงบนพื้น แววตาของแกยังคงสงบ เหมือนลมเย็นในวันร้อน เพื่อนผมหายไปหมด งานก็ไม่มี เงินก็หมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระของโลกนี้ไปแล้ว ก้องพูดต่อ เสียงของเขาสั่นนิดๆ ผมพยายามเต็มที่แล้วนะลุง แต่ทำไมมันยังพังอยู่ดี คนที่โกง คนที่ไม่ซื่อสัตย์กลับอยู่สบาย ส่วนคนอย่างผม พยายามเท่าไหร่ ก็ไม่พ้นความลำบาก น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่เก็บมานาน คำถามที่ไม่มีใครเคยตอบ ลุงชิดเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า เอ็งเคยเห็นต้นโพตอนมันยังเป็นต้นกล้าไหม ก้องเลิกคิ้วด้วยความสงสัย ไม่เคยครับ ลุงหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า มันก็เล็กนิดเดียว โดนฝนก็เกือบตาย โดนแดดก็เฉา โดนหมาเห่า โดนเด็กถอนเล่น แต่รู้ไหมว่าทำไมบางต้นถึงรอด ก้องไม่ตอบ แต่เงียบฟัง ก็เพราะมันไม่ยอมแพ้ มันไม่โทษแดด ไม่โทษฝน ไม่โทษใคร มันแค่พยายามหยั่งรากให้ลึกขึ้นทุกวัน ถึงภายนอกจะดูเหมือนกำลังจะตาย แต่ข้างในมันกำลังเติบโต ลุงชิดมองก้องแล้วยิ้ม ชีวิตเอ็งตอนนี้ก็เหมือนต้นโพตอนยังเล็ก เอ็งอาจจะคิดว่าไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเข้าใจ แต่เอ็งรู้ไหม การที่เอ็งยังไม่ล้ม ยังมานั่งอยู่ตรงนี้ แปลว่าเอ็งยังไม่แพ้ ก้องเงยหน้าขึ้นมองลุง แววตาของเขาเริ่มอ่อนลง ลุง แล้วลุงเคยเจอช่วงเวลาที่รู้สึกหมดหวังแบบผมไหมครับ ลุงพยักหน้าเบาๆ แน่นอน ใครๆก็เคย ลุงก็เคยร้องไห้ เคยไม่อยากตื่น เคยนั่งเฉยๆ ทั้งวันไม่พูดกับใคร แต่สุดท้าย ลุงก็รู้ว่า ความหวังน่ะมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่หลบซ่อนอยู่หลังเมฆที่เรามองไม่เห็น ลุงชี้ไปบนท้องฟ้า แดดมันไม่ได้หายไป แค่มีเมฆบัง ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าข้างในยังมีราก ยังมีศรัทธาในตัวเอง วันหนึ่งฟ้าก็เปิดเอง ก้องเงียบอยู่นาน ก่อนจะพูดว่า ผมอยากเป็นเหมือนลุงบ้างครับ ใจเย็น ไม่ทุกข์ ไม่โทษใคร ลุงหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ลุงไม่ได้เก่งอะไรหรอก ลุงแค่เลิกไล่ตามแดด แล้วเริ่มมองหาเงา บางวันลุงก็หายใจลึกๆ แค่นั้นเอง แล้วใจมันก็ค่อยๆเย็นลง ก้องพยักหน้าเบาๆ เหมือนเริ่มเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจด้วยหัว แต่เริ่มเข้าใจด้วยใจ ลุงชิดหยิบใบโพธิ์แห้งจากพื้นขึ้นมา แล้วส่งให้ เอ็งเก็บไว้สิ ใบไม้นี่ มันเคยเขียว เคยสด เคยอยู่บนยอด วันนี้มันร่วงลงมา แต่มันก็ยังมีค่า เพราะมันคือส่วนหนึ่งของต้นไม้ ชีวิตเองก็เหมือนกัน ต่อให้เคยล้ม เคยผิด เคยร่วง เองก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ที่มีค่าอยู่ดี ในวันนั้น ก้องไม่ได้กลับไปพร้อมคำตอบ แต่เขากลับไปพร้อมกับความเงียบที่ไม่กดดัน และใบโพธิ์ที่เบาแค่ไหน แต่ก็มีความหมายมากพอจะเปลี่ยนใจคนคนหนึ่ง
2 วันหลังจากที่ก้องมานั่งคุยใต้ต้นโพ เขาก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมน้ำเปล่าขวดเล็กในมือ กับแววตาที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม ลุงชิดกำลังรดน้ำต้นผักริมรั้ววัด ก้องเดินเข้าไปหาช้าๆ ก่อนจะนั่งลงใกล้ๆ แล้วพูดขึ้นว่า ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับลุง คำที่ลุงพูดวันก่อนมันวนอยู่ในหัวตลอด ลุงชิดไม่ตอบทันที แกเพียงวางขันน้ำลง แล้วชี้ไปที่ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางลานวัด เอ็งอยากรู้ความลับของต้นไม้ต้นนั้นไหม ก้องมองตามปลายนิ้วแล้วพยักหน้า ลุงจะพาไปดู ทั้งคู่เดินไปยังโคนต้นโพ รากของมันแผ่ขยายเต็มพื้นที่ มีบางส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมา เป็นเครือข่ายซับซ้อน เหมือนแขนงเส้นเลือดของโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างมั่นคง ลุงชิดย่อตัวลง ใช้นิ้วชี้แตะลงบนรากไม้ แล้วพูดว่า นี่แหละความลับของต้นโพ ก้องขมวดคิ้ว รากไม้เหรอครับ ลุงยิ้มแล้วอธิบายต่ออย่างช้าๆ คนส่วนใหญ่มองเห็นแค่ใบ เห็นแค่ลำต้น แล้วก็บอกว่าต้นนี้ใหญ่จัง แข็งแรงจัง แต่ที่จริง สิ่งที่ทำให้มันยืนได้ ไม่ใช่แค่กิ่ง ไม่ใช่แค่ลำต้น แต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น คือราก ลุงหยุดครู่หนึ่ง ก่อนจะถามก้องว่า รู้ไหม ว่ารากของมันทำหน้าที่อะไร ก้องลองตอบ คงดูดน้ำเอาสารอาหารมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ ลุงพยักหน้า ใช่ แต่นอกจากเลี้ยงแล้ว มันยังยึดด้วย ยึดไม่ให้ต้นล้ม ยิ่งรากลึกแค่ไหน ยิ่งอยู่รอด แม้จะเจอลมแรงแค่ไหนก็ตาม ลุงเงยหน้ามองต้นโพแล้วพูดต่อ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เราจะยืนอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะเราพูดเก่ง ทำเก่ง หรือดูดี แต่เพราะข้างในเรามีรากที่มั่นคง ก้องเงียบ ดวงตาเริ่มไหววูบ แล้วรากของคนมันคืออะไรหรอครับ ลุงยิ้มอย่างใจเย็น ก็ใจเรานี่แหละ ถ้าใจมีสติ ใจมีปัญญา ใจมีความอดทน ใจมีเมตตา มันก็เหมือนรากที่เกาะแน่นกับผืนดิน จะเจอปัญหาแค่ไหน ก็ไม่ล้มง่ายๆ ลุงชิดชี้ไปที่รากที่โดนตะไคร่เกาะ บางที รากมันก็ไม่ได้สวยหรอก เหมือนใจคนเรานั่นแหละ มีทั้งดีทั้งร้ายปนกัน แต่มันก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ ถ้าเราไม่ละเลยมัน ลุงหยิบไม้เล็กๆ ขูดตะไคร่ออก แล้วพูดว่า บางครั้งเราก็ต้องดูแลใจเราบ้าง ไม่ใช่แค่ภายนอก ล้างสิ่งที่เกาะอยู่ ล้างความโกรธ ความเครียด ความกลัวออกบ้าง ไม่อย่างนั้นมันจะสะสม จนรากเน่า ทั้งที่เรายังยืนอยู่ ก้องฟังแล้วก้มหน้า พึมพำเบาๆว่า ผมไม่เคยดูแลใจตัวเองเลยครับลุง ผมมัวแต่โทษนู่นนี่ คิดแต่ว่าทำไมชีวิตไม่ดี แต่ผมไม่เคยถามตัวเองเลยว่า รากของผมเป็นยังไง ลุงชิดวางมือบนไหล่เขา เองรู้แค่นี้ก็ดีแล้ว เพราะคนจำนวนมาก ใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งหาน้ำดี หาปุ๋ยดี แต่ไม่เคยมองเลยว่า รากมันกำลังเน่า ทั้งคู่เงียบกันไปครู่หนึ่ง เสียงลมพัดใบโพไหวเบาๆ ก่อนที่ลุงจะพูดปิดท้าย ถ้าเองอยากเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรออะไรใหญ่โต แค่กลับไปดูใจตัวเอง ดูว่ารากยังแข็งแรงอยู่ไหม แล้วค่อยๆเติมน้ำ เติมปุ๋ย เติมสติ เติมเมตตา ไม่นาน ต้นไม้ในใจเองก็จะกลับมาเขียวอีกครั้ง ก้องยิ้ม ยิ้มแรกที่ออกมาจากใจ เขาไม่ได้ตอบอะไร แต่ก้มลงแตะปลายนิ้วบนรากไม้อย่างเข้าใจ
วันนั้นแดดแรงจัด ท้องฟ้าไร้เมฆสักก้อนเดียว ลานวัดร้อนระอุจนแม้แต่แมวก็หลบไปซ่อนใต้ถุนศาลา ไม่มีใครมาใต้ถุนโพเลยสักคน แต่ลุงชิดกลับยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งขัดสมาธิที่เดิม ใต้ต้นไม้ต้นเดิม ทั้งที่เงาของต้นโพในเวลานั้น สั้นจนแทบไม่มีให้พิง บางวันชีวิตเราก็เป็นแบบนี้ ต่อให้เคยนั่งในที่ร่ม เคยมีคนเข้าใจ มีคนปลอบใจ แต่ก็จะมีบางวันที่เงาหายไปหมด วันที่ความเหนื่อยล้าไม่สามารถซ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ใด ๆ ได้อีก วันที่ต้องยอมรับว่าเราเหลือเพียงตัวเราเอง ก้องเดินเข้ามาช้าๆ เขาเพิ่งเลิกจากงานรับจ้างแบกหาม เหงื่อเต็มแผ่นหลัง เสื้อยืดสีมนเปียกชุ่ม เขามองไปที่ลานโล่งที่ร้อนจัด และพบว่ามีเพียงชายชราคนเดียวที่ยังนั่งอยู่ ลุง วันนี้ไม่มีเงาเลยนะครับ แดดแรงแบบนี้นั่งไม่ร้อนเหรอ ลุงลืมตาขึ้นช้าๆ มองหนุ่มรุ่นหลานด้วยรอยยิ้ม แล้วตอบเรียบๆ ก็ร้อน แต่ใจลุงเย็นแล้ว ก้องขมวดคิ้ว เย็นได้ยังไงครับ ในเมื่อไม่มีเงา ลุงชิดหันไปมองพื้นดินที่แตกระแหง แล้วพูดเบาๆ แต่มั่นคง คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยอาศัยเงาจากคนอื่น เงาจากคำชม เงาจากความรัก เงาจากความเข้าใจ พอวันไหนไม่มีใคร ก็รู้สึกเหมือนยืนกลางแดดเปล่าๆ แต่ถ้าใจเราฝึกให้เย็นเองได้ ไม่ต้องรอเงาจากใคร เราก็จะอยู่ได้ แม้ในวันที่ฟ้าร้อนที่สุด ก้องนิ่ง คำพูดของลุงแทรกเข้ามาในหัวใจอย่างเงียบๆ เขานั่งลงข้างลุงแล้วถอนหายใจ ผมเคยชินกับการที่ต้องมีคนคอยให้กำลังใจ พอไม่มีใคร ผมก็รู้สึกหมดแรง ผมเพิ่งโดนคนที่ไว้ใจหักหลังมาอีกครั้ง ก็เลยคิดว่า หรือผมควรเลิกเชื่อใจคนไปเลย ลุงส่ายหัวช้าๆ อย่าเพิ่งปิดใจ โลกมันร้อนพออยู่แล้ว ถ้าใจเราก็ปิดอีก ทุกอย่างจะอึดอัดกว่าเดิม ความไว้ใจไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการที่เรายังมีความหวังในความดีของมนุษย์ ถ้าไม่มีใครไว้ใจใครเลย โลกจะกลายเป็นที่ที่น่ากลัวมาก ก้องนิ่งไปอีกรอบ แล้วลุงไม่กลัวเหรอครับ เวลาที่ไม่มีใครไม่มีอะไรเลย ลุงอยู่กับความเงียบยังไง ไม่เหงาเหรอครับ ลุงยิ้มแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงเคยกลัว แต่สุดท้ายลุงก็เรียนรู้ว่าความเงียบไม่ได้น่ากลัวหรอก สิ่งที่น่ากลัวคือเสียงในใจที่ไม่ยอมรับความจริง ถ้าเราฟังความเงียบให้ดี มันจะบอกเราทุกอย่าง ว่าอะไรสำคัญจริง ว่าอะไรไม่จำเป็น และมันจะค่อยๆ พาเราไปเจอกับความสงบ ลุงหลับตาลงอีกครั้ง ลมร้อนยังคงพัด แต่ในใจของชายชราคนนี้กลับนิ่งสนิท ลุงไม่ใช่คนเก่งอะไรหรอกนะก้อง ลุงแค่ยอมรับว่า แดดก็แดด มันร้อนของมัน เราเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่ถ้าใจเราไม่ยอมร้อนตาม เราก็จะไม่ทุกข์ ก้องหลับตาตาม เป็นครั้งแรกที่เขานั่งเงียบข้างใครสักคนโดยไม่รู้สึกอึดอัด ไม่มีเพลง ไม่มีคำพูด มีแค่ความว่าง และเสียงลมหายใจ
ลานวัดที่เคยเงียบเหงา มีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นในยามบ่าย และชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้เคยนั่งห่อไหล่ใต้ต้นโพด้วยหัวใจอ่อนแรง วันนี้เขาเดินเข้ามาด้วยแววตาอ่อนโยน และถือถุงผ้าเก่าๆใบหนึ่งติดมือมาด้วย ใช่แล้ว ก้องกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาเคยเป็น เขาก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจในจังหวะของตัวเอง ไม่รีบร้อน ไม่หอบเหนื่อย เหมือนคนที่เพิ่งค้นพบว่า การเดินช้าๆ ก็พาเราไปถึงได้เหมือนกัน ใต้ต้นโพ ลุงชิดยังคงนั่งอยู่ตำแหน่งเดิม หยิบใบไม้แห้งขึ้นมากวาดรวมกันช้าๆ ด้วยไม้กวาดทางมะพร้าว พอเห็นก้องกลับมา แกก็ยิ้มเงยหน้าขึ้น แล้วยิ้มทันที มาช้าหน่อยนะเอง ก้องหัวเราะ ผมเพิ่งเลิกงานครับ วันนี้เก็บเงินได้ครบเดือนพอดี ลุงพยักหน้าอย่างพอใจ เอ็งดูแข็งแรงขึ้นนะ ก้องทรุดตัวลงนั่งข้างๆ แล้ววางถุงผ้าไว้ตรงหน้า ผมมีของมาฝากลุงครับ ลุงเปิดถุงดูข้างในก่อนจะชะงักเล็กน้อย ภายในคือต้นโพเล็กๆ ที่เพิ่งเพาะลงดินในถุงผ้า สูงไม่ถึงฝ่ามือ ใบอ่อนยังบอบบาง แต่ดูแข็งแรงดี เอ็งปลูกเองเหรอ ครับ ผมเก็บเมล็ดที่ใต้ต้นโพนี่แหละ เอากลับไปบ้าน แล้วก็รดน้ำดูแลมันทุกวัน
ลุงชิดมองต้นกล้าในมืออย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะมันพิเศษอะไร แต่มันคือการเริ่มต้นที่งดงามที่สุดของคนคนหนึ่ง ก้องพูดต่อ ช่วงนี้ผมเริ่มกลับมาทำงานประจำที่ร้านขายของ เลิกงานก็แวะไปเยี่ยมแม่ เอาผักไปให้ ตอนกลางคืนผมชอบนั่งดูต้นโพเล็กนี้ มันทำให้ผมรู้ว่า บางอย่างไม่ต้องโตเร็ว ขอแค่เติบโตอย่างไม่ล้มก็พอแล้วครับ ลุงชิดพยักหน้า มือของเขาลูบต้นกล้าเบาๆอย่างระมัดระวัง ต้นนี้นะ มันจะโตเป็นร่มเงาได้ เพราะรากที่เอ็งให้มัน ไม่ใช่แค่ดินหรือน้ำ แต่เพราะใจเอ็งลงไปด้วย ก้องยิ้ม ผมว่าผมเข้าใจที่ลุงเคยพูดมากขึ้นแล้ว ว่าต้นไม้ไม่ต้องพูด มันก็สอนได้ แค่ผมเงียบ แล้วนั่งดูมันเติบโต ใจก็สงบขึ้นทุกวันโดยไม่รู้ตัว ลุงหันไปมองต้นโพใหญ่ตรงหน้า แล้วพูดต่ออย่างแผ่วเบา เมื่อก่อนลุงก็คิดว่า การจะช่วยใครได้ เราต้องให้คำสอนเยอะๆ ต้องพูดเก่ง ต้องชี้ให้เห็นถูกผิด แต่สุดท้ายลุงรู้ว่าสิ่งที่ช่วยได้จริงๆ คือ การอยู่กับเขาในวันที่เขารู้สึกไม่มีใคร แค่ไม่ทิ้งเขา แค่นั้นพอ ทั้งคู่เงียบลงอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมเบาๆ และเสียงใบโพไหว ภายใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ มีเมล็ดเล็กๆ เพิ่งเริ่มแตกยอด และในใจของชายหนุ่มผู้เคยหลงทาง ก็เริ่มมีรากเล็กๆ ฝังลงไปอย่างมั่นคง ก้องมองต้นกล้าในมือ แล้วยกขึ้นสูงเล็กน้อย แสงแดดอ่อนปลายวันส่องผ่านใบอ่อนเป็นสีเขียวใส เขาพูดเบาๆกับตัวเอง ผมจะดูแลมันให้ดีที่สุด เหมือนกับที่ผมเริ่มดูแลใจตัวเอง บางทีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงปังหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือต้นไม้เล็กๆในใจ ที่ค่อยเติบโตอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องการคำชม ขอแค่ไม่ล้ม และไม่ลืมว่า ชีวิตที่เรียบง่าย ก็คือชีวิตที่งดงามที่สุด